และแล้วเกมที่สมัยตอนเด็ก แม่งเสีย ยี่สิบห้า Robux ทุกวันนี้ไปมีสอนด้วยโอเคเมาส์ขึ้นเมาส์ลงนะครับเออเออเออมันจะสอนขนาดนี้เลยเหรอวะ คิดว่ากูไม่เคยเล่นเกมแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนหรือเปล่า คือสอนตั้งแต่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี โอ้ยเปิดประตูจริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามันให้ผมทำเองแต่แรกป้าน่าจะแย่กว่านี้เยอะเลย ป้ารักมากเลยโอ้นี่คือห้องแต่งตัวเราเหรอ โอเคครับ ของมาส่งด้วยวิใครขับรถมา <laughs> รถเที่ยอืมขออนุญาตวางเลย อืม ขออนุญาตอาบน้ำครับ ดูดูหน่อยได้ไหมเรายังไม่มีเตียงนอนนอนนอนพื้นเอา นี่คือไม่ต้องไปทำงานแล้วขอแค่มันสอนเนี่ยเงินก็ได้มาสี่พันละ ได้แล้วเตียงนอนของเรา เบสอ่าฮะอ้าว เป็นกล่องก็คิดว่าจะให้ฟรีเสียสองร้อยโอ้ขออนุญาตหลับเช้าเลยเหรอเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ทีวี ทีวีอย่างกับไอทีวีเรื่องไอเนี่ยหมาคอเด็ดอ่ะไอหมาตัวสีชมพูอ่ะ อืมอืมอืมอ๋ออ๋อฮะอ๋อโอ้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 อ๋อฮะอืมมันกำลังบอกว่านะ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 อ่านะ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  player อ๋อเฮ้ยทำงานเนอะโอ้ fisherman เราจะมาเป็นตกปลามือหนึ่งของโลก เห็นปลาวาฬปะนั่นแหละ กิกกี้สำหรับผมอะแค่ดูการแต่งตัวก็รู้แล้วว่าพี่น้ำเซียนขนาดไหนน้องหัวหน้าอย่าทำหน้าโกรธอย่างนั้นดิครับไปไปตกปลากันดีกว่าอืมความเซียนเนี่ยพี่มานานมากอืมตั้งแต่สมัยวัยละอ่อนเนี่ย ตอนพี่เพิ่งจับเป็ดแรกๆอ่ะแค่ตกออกมาวานตัวแรกก็ออกเลยตัวที่สองก็โลมา ตัวที่สามจับไม่ได้แล้วตำรวจจะจับกูเฮ้ยมาแล้ว อือหือดูตัวแรกซะก่อน ดูยังไงวะ ดูไม่ได้ด้วย แค่ตัวแรกก็ตัวสีแดงกำลังบอกถึงความเร้าฉานอืมต่อมาก็ตัวสีฟ้าปลาดอลลี่ ต่อไปก็นีโม่ไม่ได้หาแล้วลูกมึงอ่ะ อืมตัวสีม่วง ตัวอะไร อืมตัวสีม่วง อ่ะ จริงๆแล้ว มันมีงานอื่นให้เราทำไหมโอ้โหเงินเดือนหกสิบสามบาทไอ้ เงินเดือนหกสิบสามโอ้โห บอกแล้วมึงเห็นไหมเนี่ยรางวัลฝึกซ้อมร้อยเจ็ดสิบห้าทำนิดหน่อยจบจบจบตั้งห้าร้อยเร็วตู้เย็น อ่าวางวางวางไว้ก่อน เฮ้เรียบร้อย จริงบ้านเราก็สวยอยู่แล้วนะนี่ อุ้ย เลิกเป็นมินินดิขอร้อง ที่ปิดปิดปิดมินินยังไงทุกคน เราคุยเรื่องอะไรบิตคอยน์เหรออืม ขออนุญาตกินนะครับ อะไร อ่ะ อ่ะกินเข้าไปกินเข้าไป มันกินเส้นก๋วยเตี๋ยว ไม่ละ อ่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เออไม่เอาไปต้มก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวกินกันแบบนี้ละเด็กน้อยไม่เข้าใจหรอกเว้ย อ๋อมี เราทำอาหารร้องเพลง กายภาพบำบัดเอ้ยไม่ใช่เอ่อออกกำลังกายแล้วก็ painting โอเคครับ อืม อืม รู้สึกมีสมอง กำลังมีความเบรน อะไรกันมันไม่สามารถลบห่อได้ด้วยอันนี้เลยโดน เอ้าค่ายเฮียอะไรไปวะ ชิบหายแล้วอืมเรากำลังสร้างห้องใหม่ ทำไมสีมันดู อ๋อมีมีเรื่องสี เราจะสร้างบ้านแนวสไตล์มินิมอลเพราะฉะนั้น พื้นผิวต้องเป็นประมาณแบบ สีน้ำตาลออกเข้มๆ แบบ นี้นะมั้ง เราจะเอาเป็นไม้แล้วกันนะบ้านค่อนข้างที่จะหรู หมดปวกจะได้อยู่ นี่ไงเหมาะกับเป็น คนไทยไหมแมวอูด เออดูดีดูดีดูดีส่วนพื้นผิวบ้านข้างนอกและข้างใน เราจะเอาเป็นสีขาวอย่างสวยงาม อืมอย่างสวย อ๋ออันนี้เป็น รถเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม ทอม กูอยากเล่นแล้ว ปล่อยกูไปเล่นเถอะขอร้องโอเค เรียบร้อย เหี้ยอะไรเนี่ย มึงให้กูกระโดด แบบต้องกายกรรมก่อนจะวิ่งเข้าห้องนี้เหรอแบบฟ้าอย่างนี้เหรอ อืมปิดเลยแต่มึงขอร้องละ ปิดเถอะรำคาญ วันนี้ผมจะไปทำงาน work เอ่อ chaser ผมจะไปเป็น hairdresser นักตัดผมมือหนึ่งของโลก อย่าว่าผมไม่เซียน ระดับเดอะล็อกผมก็ตัดมาแล้วเขาชื่นใจสำหรับผมที่ผมตัดให้มากตอนแรกเขาก็มีผมเยอะแหละ แต่ผมตัดไง แก้ไปเรื่อยๆเอ้าหัวเลินเฉย แต่งตัวแน่ใจนะว่าเป็น ตัดผมอะอย่างกับ อ่างอบนวด โอ้โห เนี่ยทุกคน หลังจากที่ผมตัดให้เดอะล็อกอะมีแต่คนปลื้มปิ่มโอ้ตัดสวยจังหัวโล้นขนาดนั้น ดูลูกค้าซะก่อน มาเลยครับมาเลยเดี๋ยวผมตัดให้นะ ทรงอ๋อฮะ นี่คนนี้อยากไปแนวอเมริกาไงผมก็ทำให้ ใช่ไหมครับอืม fantastic อึ้ง มึงตัดทรงเดิมหรือเปล่าเนี่ย วันนี้อยากมาแนวแบบผมสั้นอยากเป็นทอมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า สีเขียวไปสิ อืมจบกันเลยอุ้ยผมว่า ผมมาทางนี้ผม มาถูกว่ะอืมอันนี้ทรงสีนี้อ่า สุด สุดยอดคนนี้ อ้าว เอ้ย เอ๊ะอืมทรงผู้หญิง เขาอาจจะเออทรงไหนวะ มัดจุก มัดจุก อ้าว ไม่มี ใครเขากินอะไรข้างมุมวะ ทรงไหนวะทุกคน ชิบหายแหละไม่มีทรงผมวะ เฮ้ย ฮัลโหล สุดรอ ผมไม่มีผมไม่สามารถตัดทรงที่คุณต้องการได้ ทรงนี้หรือเปล่าวะ อ๋อทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้มองผมมองแต่ในกระจกไงไม่อยากกับป้าโอเคครับขอโทษครับที่ช้านิดหน่อย กำลังคิดอยู่ แล้วเงินกูอะเอ้ย เงิน เอา โดนโอ้โหมันทำเสร็จมันโอ้โหเงินกู